ลูเซียโน สปัลเล็ตติ กุนซือชาวอิตาลีออกมายืนยันว่าจะลาออกจากตำแหน่งกุนซือของนาโปลี แม้เพิ่งจะพาทีมคว้าแชมป์กัลโช่เซเรียอา โดยก่อนหน้านี้มีกระแสข่าวการแยกทางกันของสปัลเล็ตติกับนาโปลีตลอดหลายวันที่ผ่านมา และมีกระแสข่าวลือว่าเขานั้นมีปัญหากับออเรลิโอ เดลอเรนติส อย่างไรก็ตามเดลอเรนติสออกมาเปิดเผยสาเหตุที่สปัลเล็ตติจะออกจากทีมว่ากุนซือวัย 64 ปีรายนี้ต้องการจะพักการทำงานเท่านั้น ไม่ใช่เพราะพวกเขามีปัญหาระหว่างกัน ล่าสุดสปัลเล็ตติออกมายืนยันว่าต้องการลาออกจากนาโปลีจริงๆ และต้องการจะใช้เวลาพักผ่อนโดยระบุว่า บางครั้งคุณก็จำเป็นที่จะต้องบอกลาแม้ว่าจะรักทีมมากแค่ไหนก็ตาม ตอนนี้ผมไม่สามารถมอบทุกอย่างให้นาโปลีได้ ผมจำเป็นต้องพักสักหน่อย เพราะผมรู้สึกเหนื่อยมากๆ ผมจำเป็นต้องออกห่างจากฟุตบอลสักพัก ผมจะไม่คุมนาโปลีหรือทีมอื่นๆ ผมจะพักงานเป็นเวลา1 ปี